ไขผึ้งคืออะไรผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ไขผึ้งก็คือรังผึ้งนั่นเอง กว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ รังผึ้งก็โดนความร้อนนะครับ ละลายเหมือนกับเทียน ก็มาขึ้นรูปในลักษณะแบบนี้ ไม่ต้องทำเองให้ยุ่งยากนะครับ ใน Lazada หรือในเพจมีขายถูกๆมากมายเลยนะครับ แต่ของผมไม่มีขายนะครับ เข้าไปสั่งกันได้เลย ก่อนที่จะนำกล่องไปติดตั้ง เราก็ต้องทาไขผึ้งให้ทั่วบริเวณในกล่องนะครับ หรือบริเวณทางเข้า แล้วก็เผาไฟในลักษณะนี้นะครับ เพื่อจะให้ไขผึ้งละลายซึมลงเนื้อไม้ เมื่อนำไปติดตั้ง ผึ้งงานที่มาสำรวจกล่องของเรา ก็จะได้รู้ทันทีว่ากล่องใบนี้เคยมีผึ้งมาอาศัยอยู่ แต่จริงๆไม่เคยหรอกครับ เพราะว่าเราได้ทาไขผึ้งเพื่อเป็นกลิ่นให้กับผึ้งที่มาสำรวจรังนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านได้ติดตั้งกล่องไปแล้ว ผึ้งก็ยังไม่มาอยู่สักที ก็อย่าได้ท้อเลยนะครับ ก็หมั่นสำรวจรังทำความสะอาด ทาไขผึ้งบ่อยครั้งในลักษณะนี้นะครับ